สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen แล้ววันนี้ผมก็จะพาทำอีเวนต์ Spotlight และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญสีฟ้ากับเหรียญสีแดงที่ใช้แลกในอีเวนต์นะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ map ตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์ map ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โดย map นี้นะครับก็จะมีสอง quest ให้เราทำ quest แรกก็คือให้จัดการตัวเจฟนะ ก็จะเป็นตัวที่ลอยๆอยู่ ให้เราไปหยิบอาวุธตามบ้านแล้วก็เอามาตีมันได้เลย พอตีเสร็จแล้วเราก็จะได้ฟันมานะครับ ให้เราเก็บให้ครบ ยี่สิบห้า อัน พอทำ quest แรกแล้วเราก็จะได้เหรียญสีฟ้ามา ส่วนสำหรับ quest ที่สองนะครับ ถ้าทุกคนทำ quest แรกเสร็จแล้วก็ให้กดตรงด้านซ้ายนี้ มันก็จะมีแผนที่นะครับ เราต้องเดินไปตามจุดต่างๆของแผนที่ แล้วก็ไปกดเก็บเหรียญนะครับ พอครบสี่อันแล้วก็ให้เปิดแผนที่อีกครั้ง มันจะมีตำแหน่งกุญแจนะ ให้เราเดินมาตรงนี้เลย พอเดินมาตรงนี้แล้วครับ ก็ให้เราใส่เหรียญให้ครบสี่อัน จากนั้นมันก็จะวาร์ปเรามาอีกมิติหนึ่งนะ พอเรามาอีกมิติหนึ่งแล้วก็ให้เราเดินตามสะพานมาเลย แล้วให้เราหาทางที่มีกุญแจนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเขาวงกตเลยนะ ก็ให้เดินไปเรื่อยๆเลย สำหรับทางผมก็ไม่รู้นะครับว่าต้องไปทางไหนบ้าง มันอาจจะสุ่มนะ และตอนผมเดินไปถึงผมก็ไม่ได้อัดไว้ขอโทษทีนะครับ ก็แนะนำให้เดินไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวก็เจอ ถ้าเจอแล้วมันจะเป็นบ้านนะครับ ให้เดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็ไปเก็บกุญแจได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เหรียญสีแดงแล้วครับ เอาล่ะ เราไปที่เกมต่อไปได้เลย
โอเค
สำหรับเกมต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม สำหรับวิธีการทำ quest ใน map นี้นะครับ ก็ให้เราเก็บฟักทองตามด่านให้ได้ เราสามารถเก็บได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเป็นคนวิ่งไล่จับหรือว่าคนหนีเราก็สามารถเก็บได้หมดเลย มันก็จะซ่อนอยู่ตามด่านนะครับ ก็ให้เดินหาให้ทั่ว สำหรับภารกิจเหรียญสีฟ้าและสีแดงนะครับ ให้สังเกตตรงด้านขวา เราต้องเก็บฟักทองให้ครบ สิบสาม อันสำหรับเหรียญสีฟ้า และเก็บให้ครบ สามสิบเอ็ด อันสำหรับเหรียญสีแดงนะ ฟักทองก็จะอยู่ตามแมปเลยนะครับ ก็หาดูดีๆ แล้วพอเราเล่นจบแล้ว มันก็จะวาร์ปเรามาที่หน้าล็อบบี้นะครับ ก็แนะนำให้เดินหาตรงล็อบบี้ด้วย มันก็จะมีอยู่ประมาณอันนึงนะ และแต่ละครั้งที่เราเล่นจบนะครับ เราก็จะได้โหวต map ว่าเราจะเล่น map อะไร ผมแนะนำว่าให้เราเล่นให้ครบทุก map เลยนะ เพราะว่าฟักทองมันจะไม่เกิดซ้ำ ถ้าเราเก็บ map แรกครบแล้ว เราต้องหา map ต่อไปนะครับ ก็แนะนำให้เล่นให้ครบทุก map เลย เพียงเท่านี้ก็จะได้เหรียญสีฟ้ากับสีแดงแล้วนะ
Nice.
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพิธีสอนหาเหรียญนะครับ เหรียญพวกนี้ก็จะสามารถใช้แลก UGC ได้ใน map Spotlight Halloween ของ Roblox ส่วนวิธีการแลก UGC ผมก็จะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ